ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ
เป็นเมนูคำใบ้
อ่ะ
ให้ FC เมนมาคือเมนูอะไรเป็นเมนูเส้นนี่แหละ
มีอะไรเนาะมีอะไรเนาะวันนี้
อ๋อ
มีเส้นอยู่ในนั้น แต่ว่าไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยว
อย่าว่านะ
เส้น
จุดจุด
เส้น มีสองเส้นนะ
อืมมีเส้นอะไร เส้นสีขาวขาว
เส้นใหญ่
นี่ค่ะก็จะมีต้นไม้ปลูก
เส้นใหญ่
เส้นใหญ่ ใช่หรือเปล่าไม่น่าใช่
อืมเส้นใหญ่มาก
อ่ะ แนนพอจะเดาออกแล้วนะคะ
ว่า
ให้ตีมาเม้นดู
ว่ามันน่าจะเป็น ขนมจีน
ผิด
นะคะเพราะว่าเราจะได้อยู่ร่วมกัน
ไม่เคยทำ
ผิดเลย
มีอะไรก็พูดคุยกัน
ที่พูดมานี่ผิด
ยังไม่เคยทำมาก่อนบอกแล้ว
ยังไม่เคยทำมาก่อน
ก็ได้พูดคุยกับแม่แอนแล้ว
ในรอบ3 ปี
นะคะในพื้นที่ตรง
เคย
แล้วเราเคยทำโรงทานอยู่ทั้งสองหม้อสามหม้อ
อ๋อไม่อยู่ร้านนี้
อันนี้ย้อนไป3 ปีเลยไม่เคยทำ
อ๋อ
ตั้งแต่เปิดร้านมายังไม่เคยทำเมนูนี้เลย
ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่เลย
ตั้งแต่มาอยู่นี่แหละเอาง่ายๆ
อ่ะไม่เคยทำเมนูนี้เลย
อ่า
และวันนี้จะเป็นเมนูแรก
จะทำครั้งแรก
วันนี้ที่ป้าไทบ้านจะทำ
อืม
ไอทีต้องเดาดู
เป็นเฉพาะเส้นเส้นเป็นสีขาว
ไล่เป็นสี
นี่
อ้าว
เป็นเส้น
โอ้เส้นใหญ่
แล้วก็จะมีแบบ
โชะเชะโชะเชะ
เส้นเล็ก
อ๋อ
โชะเชะ
เส้นเล็ก
เส้นใหญ่เส้นใหญ่
แล้วมีกุ้งตัวเบลิ่ม
โอ้
ที่เราเห็นขายตามท้องตลาด
อ๋อ
นึกออกยังน้องแนนนึกออกยังอ่ะ
แต่ที่นี่มันไม่มี
นึกออกแล้ว
อ๋อ คือ
<laughs>
ถูกใจไหม
จะใช่ไหมอะ
อ้าวอ่ะให้เดา
เดี๋ยวให้ FC เดาดีกว่าเดี๋ยวเรารอดูพร้อมกันนะคะ
อ่ะให้ FC เดาเลยกว่าเนาะ
รอดูรอดู
โอ้วันนี้เมนูนะดู
เราเองก็ไม่ได้กิน
ให้
เอ๊ะ
นาน
รู้สึกว่าจะขาดน้ำเนาะ
เติมพลังก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยไปซื้อของ
รู้สึกจะขาดน้ำเนาะ
อืม
ไม่มีซุป
ไม่มีน้
แห้งฮะวันนี้กินแห้ง
เป็นไงคะย่าอาชิวันนี้
วันไหน
ต้องเกลือ
เห็นว่า
วันไหนกับข้าว
ไปดูเห็ดมา
กินข้าวเจ้าเราจะกินข้าวเหนียว
ำออกอีกแล้วสามดอก
วันไหนกับข้าวข้าวเหนียว
สามดอก
เราจะกินข้าวเจ้า
ป้าดาไปดูตี 5ย่าไปดู6
มาแล
โมง้
วมาแล้วมาแล้ว
หืม
เสือกับป้าไทยบ้านไปดู6 โมง
มาแล้วแก้วตา โอ้โหนึกว่าแต่สาวเกาหลีมา สวยมากนะคะน้องแอดมินเปรี้ยวนี่สวยสวยนะ
ไปกินข้าวแล้ว
โอ้โหยิ่งใส่แว่นตานี่ยิ่งเหมือนเกาหลีเลยนะ FC นะมาแล้วแอดมินน้อยสวัสดีค่ะลูก
เอาไปโรงเรียนกันหมดแล้ว
โอ้โหแล้วเมื่อไหร่จะไปโรงเรียนเนี่ย
เร็วๆแม่จะไปเปิดร้าน
มาแล้ว
อุ้ยวันนี้ชุดสวยอุ้ย
มาแล้วไปกินข้าว
ชุดสวยมากเลยค่ะได้ชุดใดๆมาเนาะนะคะ
มาลูกมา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 
ใครซื้อให้ลูกใครซื้อให้
แม่แม่แม่
หาย่าต่อ
โอ้โหได้ชุดสวยได้ชุด
มากินข้าวแล้วลูกแล้ว
มาหาย่าก่อน
สวย อุ้ยดูเขาเมิน
มาเดี๋ยวเสือป้อนเร็ว
อุ้ยดูเขาเมิน
เร็วเร็วเร็ว
เขาเมิน
หืม
โอ้โหเมินแล้ว เมินเลยเดินมาก็เมินเลยไอไปหาใครแล้วไปหาใครวันนี้
มากินข้าวมาเสือป้อนมา
ไป
ย่าไป6
อ้าว
โมง
อ้าวทำไมมาถึงไปหลบอยู่ซะงั้น
เสือกับป้าในบ้าน6 โมงกว่า
ฮะ เดี๋ยว
แอนเฟมิลี่ไป
หิวข้าวยัง
จะ7 โมงนึกว่าไปก่อนเพื่อน
หิวยังคะ
ตื่นเต้นใหญ่เลยตื่นเต้นใหญ่เลย
มาลุงเสือป้อนข้าวมา มากินข้าวมา
ที่แล้วก็เอาไปหมดแล้ว
มีปลาทูด้วยมีไก่ด้วยมีหมูทอดด้วยอู้มีแต่ของน่ากิน
มิน เร็ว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 
เร็ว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 
โอ้โหเร็วเร็วมาดูอะไรนี่มาดูอะไร
เดี๋ยวกับข้าวหมดเดี๋ยวกับข้าวหมดเร็ว
เร็ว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  เร็วมาดูอะไรย่าชิมีอะไรลูกเร็ว
มาเป็นห่วงสองแสบ
มาเร็ว
พอดีป้าไม่สบาย
ไกลเลยวันนี้
ก็เลยป้าว่า
เอ๊ะวันนี้มา
เมื่อวานหนู เข้าเอาพัดลมไปเปลี่ยนให้
อืม
กระโดดจนเข้าอกหนูแล้ว
โอ้แปลว่ากระโดดเก่งมาก
อืม
ใช่ตัวแบบเริ่มจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นทุกวัน
ตัว เยอะพลังเขาเยอะมาก
อืมเนี่ยค่ะเบื้องหลัง
พลังเยอะ
อืม สองแสบพลังเยอะมากตอนนี้
ใช่
อ้าวเสียงอะไรมอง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 
เขาเข้าแล้วเขาเราไปหาเขาดีใจมากเขาโดด
มีน้อยเสียงนกอะไรมองมอง
อืม อืม
แล้วก็โดดหลังจะกระโดดเขาก็เล่น
มองไปดูสินะ เออนั่นไปดูดิเร็วเร็วเร็ว
ขนาดนี้
ไปดูลูกไปดูนกอะไรมอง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 
ประมาณ ขนาดตอนนี้
อยู่ตรงนี้นี่
14-15 กิโลแล้วย่า
มันอยู่บนต้นนั้นน่ะ
อืม
ใช่อยู่เลย
ใช่ไหม
ถ้าโตกว่านี้ถ้าโตเต็มที่เขาบอกว่า
มันอยู่บนต้นไม้มันลอง มอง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  มอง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 
40-50 โลเลยนะ
อืมเหมือนคนคนหนึ่งเลยแหละเนาะ
ใช่
อืม
ถ้าเขาโตเต็มที่อ่ะ
รองเท้าเฮียแล้ว
เหมือนงัวน้อยเลย
ใช่ค่ะ
รองเท้าเฮีย
ใช่ไหม
อืม
แล้วเนี่ย มอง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 
นี่นะครับเติมพลังก่อนที่จะไปตลาดนะครับ
ได้มานี่รับเจ้าของ
อ่ะเอาเก็บรองเท้าหนูไหมอ่ะ
เดี๋ยวรอดูเมนู
เก็บรองเท้าหนูเลย
พิเศษนะคะวันนี้ที่ป้าไทยบ้าน
ไปกินข้าวไปกินข้าวไป
ไม่ได้ทำมา3
ไป
ปีแล้วนะคะ
มามินมามามาเข้ามา
ไปป้อนข้าวให้ยา
กินข้าวมา
มีน้อยมากินข้าว
ชีก่อน
มามา
แล้วลูก
อ่ะว้าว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 
มาเร็ว
อืม
เสียงนกอะไรว้าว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 
นกกาเหว่า
อ่ะนกกาบะอ่ะนั่งตรงนี้ลูกนั่งตรงกลางเลย
แล้วไปเอานั่นก็ไปเอาข้าวมาให้ก่อน
อ่ะ อ่ะชิงจั่วเชิญนั่งค่ะ
ไปเอาข้าวก่อนไปเอาข้าวก่อน
อ่ะ กิน กินข้าวแล้วไปดูเห็ดไหมเรา
เอ
อืม
อไปดูเห็ดไปดูเห็ด
เออ
ไปดู
อืม
ไปเก็บเห็ด
วันนี้ เราอาจจะไปเป็นกลุ่มท้ายๆใช่ไหม
<laughs>
เพราะว่าเขาไปดูตั้งแต่เช้า
เราอุตส่าห์ดีใจนึกว่าแต่ช่องเราเป็นช่องแรกที่ไปดูเห็ด
อ่ะมินเราจะไม่ไปดูเราไปดูเห็ดไหม
แหม เปิดเผยเลย เราไปอันดับที่3
ฮะ
เขาบอกป้าดาตี
โอ้ย
5 ย่าชิ6 โมง
ยังไม่ลืมนะยังไม่ลืม
โอ้ โอ้ยรออันดับที่ 4ตัว
เดี๋ยวป้าแนนพาไปดูเห็ด ไปเปล่า
อ้าวอยู่ทางซีเลอร์อยู่ทางซีเลอร์นี่
เห็ดที่เราไปดูเมื่อวานไงมันออกอีกแล้วอ่ะ ใช่
อืม
ไปปะ เดี๋ยวป้าแนนพาไปกินข้าวก่อนเนาะ
อืมอ่ะแอดมินกินข้าวเด้อแอดมิน
เอ๊ะเห็ดสีอะไรนะเมื่อวานที่เราไปดูเห็ดสีอะไรนะ
กิน กินอะไรกินไก่หรือกินปลา
อืม เออเอา
กินไก่หรือกินปลาลูก
ไก่
อะไรเนี่ย
ไก่ ไก่ลูกกินไก่ใช่ไหม กินอะไรสะ
ปลาทู
เนื้ออ่ะอันนั้นก็ไก่
เออเอาทุกอย่าง
โอเ
อ๋อ
โอ
ค้
ใหญ่มาก
โอ้มันใหญ่มากเลยนะ
เคี่ยวไหวไหมเนาะ
จะกินได้เหรอชิ้นใหญ่มาก
กินไก่ลูกกินไก่กินไก่
อร่อยไหม
<chuckles>
กัดเลย
กินได้หรือเปล่
ห้ามเลย
แล้วมันก็พูดว่า
า
นั่น
อ้าว
ทำไมมันแข็ง ทำไมมันแข็ง
แล้วเขาก็พูดว่ามันทำไมมันแข็งเกินไปอีก
อืม
อืม
มันแข็งลูกเอากินปลานี่ลูกกินปลา
กินปลากินปลา
กินปลามันจะไม่แข็งนี่
อือหืออื้อหื
มันแข็งลูกนั่นนะ
<chuckles> กัดได้เปล่า
อ
อ่ะอันนี้
<chuckles>
อืม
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 โอเค
เคี้ยวได้เปล่านะ
เอาข้าวคำหนึ่ง เอาข้าวถ้าไม่เอาข้าวสวไม่ให้เล่นด้วยนะลูก
แล้ว ไม่ตอนนี้ยังเข้าไม่ได้ต้องให้เนื้อมัน
อ่ะ
อ๋อให้เขาเคี้ยวไปก่อนแป๊บ
แหลกๆหน่อย
อ่ะพี่เสือจะ
หนึ่ง
อืม
ไปไหนนะพี่เสือ
อืม
พี่เสือ
อ้าว
ไปแล้ว
จะไปไหนนะ
รีบกินแล้วรีบกินจะพาไปดูเห็ดแล้ว
ไปซื้อมะพร้าว
อืม
มาเด้อ มาเด้อ
ส่วนพวกเราก็จะไปตลาด
เขาจะเอาเสื้อแขนยาว
อ๋อดูด้วยว่าเสื้อแขนยาวตัวเองอยู่นี่
อืม เอาได้ไหมนั่น อ่ะสวกินเสร็จแล้วสวก็จะไปซื้อของที่ตลาด นะทำเมนูนะผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุน
ผ่านช่อง ภูผาชัยพาโชค
อื ม
พารวยพาดูแป้งร่ำพาดูน้ำ
ดูหมดทุกอย่างเลย
ของไส้ไก่
ของใส่ไข่พาดูสวนผลไม้
ดูหมดทุก
พาดูสวนไม้
เออ
น่ะชื่อช่องเขานะฮะ
ค่ะก็ผ่าน FC ผู้ใหญ่ใจดีผ่านช่องแอดชัยมา
จะเอาเสื้อแล้วเตรียมตัวไปดูเห็ดแล้ว
เมื่อวานนี้นะคะ ค่ะ
ไปดูเห็ดกับป้าแนนบอก
อ้าวไปดูเอาเสื้อไปดูเห็ดไปดูเห็ดกับน้าแนนเร็ว ไปลูก
ไปดูเห็ดกับป้าแนน
ไป
ไปเร็ว ไป
เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะ
ได้เสื้อสวยได้เสื้อสวยวันนี้
ข้าวก่อน
เออ
มากินข้าวก่อนค่อยไปลูกมาเร็ว
ดูนะ
ไปแล้ว
<laughs> วันใจส
บี
ๆมามามา
วของเรานะทุกคน
มามามาใส่เสื้อมา
วันนี้ชุดใหม่ทั้งชุดเลยวันนี้
เร็ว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 มากินข้าวก่อนเร็ว
ใครซื้อให้ใครซื้อให้เนี่ย ใครซื้อให้ลูกว้า <laughs> มินเสียงอะไรลูกเสียงอะไร โอ้รู้จักเสียงกาด้วย
เสียงกาน้อง รู้จักเสียงกา
เอ อเก่งนะเนี่ยรู้จักเสียงกา อ่ะ
อ่ะเราก็ประมาณนี้แล้วค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ FC ทุกคนนะคะ ค่ะ
อย่าลืมค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด
มามามิน
เดี๋ยว
subscribe เป็นกำลัง
นะ
กินแล้วก็ไปแล้วนะมันจะไม่ทันเพื่อนนะ
ใจช่องมันโอม Channel ด้วยนะคะ
เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ลูก